สืบสืบศิลป์ถิ่นถิ่นถิ่นโคราชนะคะ โคราชจะเป็น
เป็น
เป็นแม่แบบเป็นแม่แบบ
จังหวะ รำวง
ก็ได้รางวัลมา
แต่ผสมผสานไปด้วยของเขมรนะครับ
วันนี้นะคะ
กลันตึม
จ้าจีจ้า
โทนปะโทนปะโทนโทนชื่นกมลเสียงโทนมะลิ
นะคะ เป็นหัตถกรรมพื้นบ้านของ
แม่คนงามมาร้องรำทำเพลง
โคราชนะคะที่ได้รางวัลมานะคะเป็นการสืบสานประเพณี
จิตเบิกบานสำราญคืนเพลงโคราชบ้านเพลงสุขีชีวัน
สืบศิลป์ถิ่นโคราช
พอ
ลำโทนนี้มีมานานงานประจำปีเทศกาลสนุกสนานสืบสานลำโ
พอชุดอื่นลำ พี่ตูมองอย่างดีเลย พอชุดนี้แกทำเป็นง่วงไม่เข้าใจกัน
ผ้านุ่ง
ท
สงสัยไม่ชอบใครแหละ
เป็นผ้าขาวม้าหรือเป็นผ้าพื้นบ้านจะเป็นการนุ่งแบบลักษณะของนุ่งโจงนะคะแล้วก็มีผ้ามีผ้าสองกระบอก จะมีการผูกสบายนะคะนี่เป็นศิลปะ ศิลปะที่ได้ยกย่องเป็น ศิลปะเป็นของดีของเมืองโคราช ศูนย์วัฒนธรรมไทย
โคราชนี้สุขีมานานเพลงพื้นบ้านขับขานร้องโชว์เมืองหญิงกล้าคือแม่ย่าโมวีระสตรีคู่เมืองใหญ่โตคนเมืองโคสุโขชีวีศูนย์รวมใจทัพสุรนารีรวมใจทักรักสามัคคีผดุงความดีบารมีคุ้มครองความดีบารมีคุ้มครอง
ครับชุดนี้ได้มาจากรีไซเคิลนะครับ ไม่ใช่ของเก่านะ
ผ้าไหมหลากหลายแพร่พันธุ์
รีไซเคิลซื้อให้ไหม
ตัวมีการเซลกันเล็ก
โคราชบ้านฉันสืบสานกันมา
ยี่คิดว่าเอาเสื้อผ้าเก่ามาทำตัดชุดไม่ใช่นะครับ
ผ้าไหมดีที่ภูมิปัญญาไม่หางกระรอกส่งเมืองนอกเมืองนาสินภูสาหคาผ้าทอใส่ประจำคมคำงามหล่อท่านหญิงชายไม่ใช่ยกยอสวยจริงหนอขึ้นฟลอร์เดินโชว์
ชุดที่นุ่งจะเป็นชุดพื้นบ้านนะคะ เป็นผ้า ผ้าเป็นลายผ้าลายลายไทยแต่ลักษณะการนุ่งจะเป็น เป็น นุ่งโจงนะคะ ผ้าเสื้อเสื้อจะเป็นสอง
มาเถิดพี่น้องมา
ก็มีสบายสบายเฉียงนะคะสบาย
มาเถิดพี่น้องมา
มวยผมขึ้นนะคะ
รสโอชาท่านจะติดใจมีโทราชสูงเดินพี่ไม้มีกระทูปักธงชัยหามสะแกแสงนี่โนนไทยอร่อยถูกใจกินได้ทั้งวันอร่อยถูกใจกินได้ทั้งวัน
การเก็บดอกไม้สวยค่ะ สวยงาม
ทั้งวันแล้วเดินกินฟรีเนาะ
นี่นั้นทำกันนานมาโอยาโบราณโบราณทำเลี้ยงยามที่มีงานทำกันทุกหมู่บ้านมาเที่ยวก็จะได้ทานหรือฝากทางบ้านถูกอกถูกใจซื้อฝากทางบ้านถูกอกถูกใจ
เพลงนี้เราสามารถแต่งขึ้นมาได้โดยโดยที่มีครูเพลงนะคะครูเพลงโคราช
ขอเช
ศิลปินิ
ญเที่ยวพี่มาอายขอเชิญเที่ยวพี่มาอายแม่มูลใจไหลหลังริน
ศิลปิน อีสานนะคะ ท่านก็จะ
ชุ่มเย็น
ในงานแต่ละงานแต่ละงาน
เป็นอาจินปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าชัยวรมันครองเข นั้นท่านสร้างไว้ ที่หนึ่งในเมืองไทยสุขกายใจได้มาโยน กายใจได้มาโยน ปันได้เอ็นเป็นดาวเดือนปันได้เอ็นเป็นดาวเดือนบ้านด่านเกวียนแหล่งดินเผา ช้างม้าตุ๊กตาปั้นเต่านกฮูกนกเขาสร้อยกำไล ของใช้ในครัวเรือนที่ด่านเกวียนมีมากมายหลากสีงามสดใสท่านหญิงชายเชิญไปชม ท่านหญิงชายเขาเชิญไปชม
ถ้าย้อนยุคกลับมาเป็นจังหวะม้าย่องนะครับ แต่ดูแล้วฉันว่ามาเจ็บขาและรุ่นเนี่ย เสียงตบมือเลยครับขอบคุณมากเลยทีเดียว